วันนี้ผมมีสุดยอดรถครอบครัวที่หลายๆคนหวังที่จะเป็นเจ้าของกัน และคันนี้เป็นสีดำภายในเป็นเบาะหนังสีดำด้วยสภาพสวยงามสุดๆเลยนะครับ รถที่คุณอยู่กับผมวันนี้จะเป็น Toyota Alphard รุ่นย่อย 2.5S คันนี้เป็นตัว A Package ครับ ออกห้างป้ายแดงรู้กันอยู่แล้วนะว่าแพงมากๆนะครับ วันนี้ขายราคาสบายๆแล้วกันครับ ขายแค่ 1,699,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวผมพามาชมว่าเขามีออปชันอะไรสภาพรถเป็นอย่างไรบ้าง น่าใช้ไหม ตามผมมาครับ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
มาเริ่มต้นชมเจ้า Alphard คันนี้กันครับ ก่อนอื่นเลยรถคันนี้เป็นรถสีดำนะครับ ก็ต้องบอกว่ารถสีดำเนี่ยใช้ได้ทุกโอกาสนะ ออกงานก็ได้นะครับผมใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะ เป็นรถที่ดูดีนะครับ แต่รถสีดำเป็นรถที่ดูแลยากหน่อยนะครับ อันนี้พูดกันตามตรงนะครับ แล้วก็เหตุผลที่ทำให้ Alphard เป็นรถยอดนิยมนะครับ ก็คือเรื่องนี้เลยท่าทางการขับขี่นะครับ เรานั่งอยู่หลังตัวล้อเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นใครที่เคยขับรถเก๋งรถ PPV รถ SUV รถกระบะอะไรอย่างเงี้ยพอมาขับ Alphard นะครับไม่ต้องปรับตัว เพราะนั่งอยู่ด้านหลังล้อ ในสมัยก่อนถ้าคุณเห็นนะ Commuter กับ Ventury ตัวเก่านะครับเป็นการนั่งอยู่บนล้อ และถ้าไปสังเกตอีกนะครับคนขับรถเมล์นั่งอยู่ด้านหน้าตัวล้อครับเพราะฉะนั้นการที่มันนั่งอยู่หลังตัวล้อเนี่ยก็จะทำให้ขับขี่แบบง่ายดายนะครับไม่ต้องปรับตัวอะไรมากนะครับ ถัดมาเดินผ่านเลยกระจกงวงช้างตรงนี้ถ้ามองจากในรถนะครับคุณจะเห็นด้านข้างตัวรถฝั่งนี้นะครับแล้วก็เห็นด้านหน้าตัวรถด้วยนะครับ โคมไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์นะครับอันนี้ก็มีไฟ daylight มาให้ไฟตัดหมอกมีมาพร้อมเช่นกันนะครับด้านหน้าก็มีเซ็นเซอร์มาให้กระจังหน้าดูหล่อเหลาสุดๆนะครับคุณผู้ชม เปิดห้องเครื่องดูกันดีกว่านะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ 2,500 ซีซีนะครับให้กำลังสูงถึง 182 แรงม้าพร้อมแรงบิด 235 นิวตันเมตรนะครับ ก็สตาร์ทเครื่องไว้ตลอดเวลานะครับให้ดูเลยว่าเครื่องยนต์ทำงานสมบูรณ์ดีนะครับนี่นะครับ แต่เข้ามาใหม่นะยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเดี๋ยวล้างออกมาก็ใหม่ๆแล้วนะครับคุณผู้ชม ถัดมานะครับมาดูกันต่อเลยที่ตัวล้อเขาจะให้เป็นล้ออัลลอยขอบ 17 มาซีรีส์ยางก็จะเป็น 22550 R17 ยางเป็นยางสัปดาห์ที่ 50 ปี 2022 ก็ผลิตสัปดาห์ที่ 50 เนาะมาใส่ก็ในปี 2023 แหละเนาะเพราะผลิตปุ๊บกว่าจะขนส่งกว่าจะมาใส่นะครับก็เป็นยาง 2023 แล้วกันนะคุณผู้ชมกระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ด้ามจับประตูนะครับก็จะเป็นโครเมียมรวมถึงเป็น Smart Keyless Entry นะครับทั้งหน้าและหลังนะแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือประตูไฟฟ้านะครับของเขาทั้งสองฝั่งซึ่งมีปุ่มเปิดปิดอยู่ภายในตัวรถด้วยและถ้าไปใช้ในครอบครัวแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้สูงอายุบางทีเราก็กังวลเรื่องนี้ใช่ไหมครับมาดูระบบ safety ของ Toyota กัน ถ้ามีคนขึ้นรถอยู่แล้วประตูกำลังปิดนะครับประตูจะมาชนนะครับ แล้วก็จะเด้งกลับไปนะครับชนไม่แรงนะครับ ก็เป็นระบบ safety ที่เขาให้มาความสูงของตัวรถต่อเลยความสูงของตัวรถครับ รถไม่ได้สูงอะไรมากนะเพราะฉะนั้นถ้าเรากังวลเรื่องทางยูเทิร์นบ้างล่ะหรือว่าจะเป็นอะไรอ่ะเข้าห้างบ้างล่ะมันจะไม่เหมือนพวกรถตู้หลังคาสูงอย่างคอมมิวเตอร์ที่ต้องระวังอย่างอันเนี้ยพอๆกับพวก Fortuner อะไรอย่างนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคนอื่นเข้าได้เราก็เข้าได้ไปพร้อมๆกับเขานะครับแต่ความเจ๋งคือภายในพอเข้าไปนั่งแล้วมันมีพื้นที่เหลือเยอะนั่นแหละซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันแต่ตอนนี้เราไปดูต่อท้ายรถครับตามมาครับ ทางด้านท้ายของ Alphard ถือว่าเป็นรถที่ดูดีมากๆนะครับมาดูกันด้านบนก็จะมีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่3อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็จะมีโครเมียมขนาดใหญ่นะครับตกแต่งไฟท้ายขนาดใหญ่เป็น LED นะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ เซ็นเซอร์ท้ายก็มีมาให้มาครับ เปิดขึ้นมาเลยดีกว่าดูภายในกัน การโดยสารนะครับก็จะเป็น7ที่นั่งนะ2 2 แล้วก็3นะครับแต่ถ้าเอานั่งสบายแถวหลังนั่งแค่2คนสบายที่สุดนะครับ และก็ถ้าไม่มีใครนั่งนะสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บของได้ซึ่งเราสามารถปรับพับเบาะแถว3ได้ step การพับเบาะแถว3นะครับก็จะมีการสอนอยู่ง่ายๆเลยเขาจะเขียนไว้เลย1 2นะครับเช่นเดียวกันฝั่งนี้ก็จะมีสอนนะครับ1 2 1คือการดึงหมายเลข1เนี่ยคือการดึงเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับเห็นไหมครับ ซึ่งดึงทำไมครับเราดึงเพื่อให้ตัวลูกศรนะครับนี่มาดู มันอยู่ตรงกันนี่คือ step ที่1นะถ้ามันตรงกันแล้วเราจึงจะค่อยดึงตัวที่2นะครับกรณีนี้นะครับผมจะเอาเบาะศีรษะนะครับออกก่อนนะครับ ดึงตัวที่2ได้เลยนะครับพอดึงตัวที่2ปุ๊บ เบาะจะถูกพับขึ้นมาอย่างง่ายดายนะครับแล้วก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับ มาติดนะครับ เข้ากับด้านข้าง นี่นะครับ เราสามารถปรับโดยการดึงให้แน่นขึ้นได้นะครับ แค่นี้เองเราก็จะมีพื้นที่เก็บของเพิ่มขึ้นใครปั่นจักรยานเอาจักรยานขึ้นได้1 2ตรงกลาง3คันสบายๆนะหรือไปเที่ยวซื้อของฝากอะไรเงี้ยทำได้หมดเลยจะทำเป็นที่นอนเอาเบาะมาปูสวยๆหรือใครมีน้องหมาเยอะๆสามารถพาน้องหมาไปเที่ยวด้วยแบบพื้นที่เหลือๆสบายๆมากๆเลยนะครับแล้วก็มองเข้าไปนะครับผมอยากให้ดูเพดานภายในนะครับ เพดานคันนี้สวยงามมากๆนะคุณผู้ชม ไม่มีการเจิมเลยนะครับสภาพสวยๆเลยและโครงสร้างครับมาดูกัน น็อตฝาท้ายนะครับไม่มีการแกะขันไขเลยนะครับตัวหนังสือ R คมๆอีกฝั่งนึงครับ ไม่มีแกะขันไขตัวหนังสือ L คมๆนะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะครับถ้าคนตัวไม่สูงเนี่ย สามารถดึงตรงนี้ได้นะก็ย่นระยะได้แต่มันไม่ได้สูงอะไรมากนะเพราะมันไม่ใช่เป็นรถตู้ที่หลังคาสูงอะไรขนาดนั้นนะครับก็ดึงลงมาเลยแล้วก็ปิดเข้าไปแบบง่ายๆนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับทางด้านท้ายถัดมาผมพาไปดูต่อภายในตัวรถครับ ภายในตัวรถของ Alphard นะครับก็คุณดูนะความกว้างขวางพื้นที่ Headroom เหลือเยอะๆพื้นที่ด้านข้างนั่งสบายๆนะครับสภาพภายในคันนี้อย่างที่ได้แจ้งไปเมื่อกี้เลยไม่มีการเจิมเพดานสวยๆนะครับแล้วก็นี่คอนโซลสวยๆนะครับลูบไปลื่นๆนะครับเป็น soft ด้วยนะครับก็ให้แอร์แบ็กมาครบถ้วนนะรอบคันนะครับมีเก๊ะเก็บของด้านหน้าให้มาพร้อมนะครับแล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ จะบอกว่านี่เขาไม่มีที่วางแขนตรงกลางเขาจะให้ที่วางแขนตรงนี้มาแทนเห็นไหมเราต้องวางแขนอย่างนี้เอานะครับ ตรงกลางเนี่ยเขาไม่มีที่วางแขนมาให้เขาจะให้เป็นที่วางของนะครับที่เก็บของเนี่ยวางลงไปถึงด้านล่างนะปกติมันจะเป็นเก๊ะตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เปิดจากฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ insert จากอีกคันหนึ่งให้ดูแล้วกันแต่ตัวนี้มันจะเป็นที่วางของอยู่ด้านล่างแล้วมีที่วางแก้วอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับ อันนี้นะครับปุ่มเปิดปิดประตูไฟฟ้าอยู่ตรงกลางรถตรงนี้เลยมีที่เก็บแว่นให้มาพร้อมนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเปลี่ยนใส่จอ Android ขนาดใหญ่มาให้แล้วพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับคุณผู้ชม ระบบแอร์นะครับก็เป็นระบบออโต้แล้วก็เป็น Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาออกจากกันนะครับแล้วก็มีระบบ Nano E ระบบฟอกอากาศให้มาพร้อมเลยนะครับเกียร์นี่นะครับสภาพหัวเกียร์สวยงามมากๆมีเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็เบรกโฮให้มาพร้อมมีช่องสำหรับเก็บของตรงนี้ให้มาอีกนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับก็สภาพสวยงามสมบูรณ์แล้วก็พวงมาลัยเป็น multifunction ด้วยนะครับทางด้านซ้ายก็ควบคุมวิทยุนะเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายทางด้านขวาก็ดูภายในหน้าปัดเปิดปิดการตั้งค่าต่างๆได้เลยนะครับเปิดปิด Nano E นะครับเปิดปิด Park Sensor ทำได้หมดเลยและหลังพวงมาลัยมีระบบ Cruise Control ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติให้มานะครับ กระจกเป็นออโต้ทุกบานกระจกมองข้างสองฝั่งมีปุ่มปรับแล้วก็พับไฟฟ้าให้มาพร้อมนะครับกระจกแต่งหน้านะครับทั้งสองฝั่งนะครับมีแสงนะครับสำหรับแต่งหน้าให้มาแต่เป็นแสงสีเหลืองนะคุณผู้ชม จริงๆก็ไปเปลี่ยนเป็นแสงสีขาวนะครับเวลาแต่งหน้ามันจะได้ไม่ได้แบบไม่ได้ warm เกินไปนะแสงมันจะหลอกตาเอาได้นะครับ ถัดมาด้านหลังน่าสนใจกว่าด้านหน้าแน่ๆนะคนที่ดูรถตู้ส่วนมากอยากเห็นด้านหลังนะครับไปครับไปดูด้านหลังกันครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับก่อนอื่นเลยนะผมให้ดูก่อนว่าสภาพเบาะหนังอ่ะสวยงามมากๆนะครับคันนี้ด้านหลังเบาะสวยมากๆเป็นเบาะหนังสีดำมีรูระบายอากาศเหมือนกันนะครับตัวเบาะมี ISOFIX สำหรับล็อกคาร์ซีทให้มาพร้อมนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู วิธีขึ้นนะครับสมมุติขึ้นฝั่งขวาเอาขวานำนะครับแล้วก็ก้าวซ้ายขึ้นไปอย่างนี้ได้เลยนะครับ ประตูไฟฟ้าก็กดปิดด้านหน้าก็ได้หรือเราปิดเองก็ได้นะครับ อย่างนี้นะครับ ข้อดีของการที่มันไม่ได้เป็นเบาะแบบ captain seat เนาะก็คือเนี่ยเราจะอ้าขาได้นะครับมันจะ relax กว่าอันนี้แล้วแต่ความชอบนะแต่ถ้าใครชอบเบาะหนังสีดำแล้วก็อยากมีพื้นที่คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับ สภาพเบาะสวยเลยนะครับตรงกลางก็เหมือนเดิมนะครับก็มีที่วางของให้มาในสไตล์ของเขานะครับ ด้านหลังมีอะไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยก็คือหน้าจอตรงกลางขนาดใหญ่ที่ให้มานะครับ ใหญ่มากๆนะคุณผู้ชมพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับสภาพสวยจริงๆนะครับแล้วก็นี่นะครับระบบฟอกอากาศนะครับด้านหลังก็มี Nano E ให้มานะครับมีปุ่มออโต้หรือว่าจะปรับเองก็ได้มีปุ่มปิดให้มาพร้อมนะครับ ไฟนะครับด้านหลังก็จะมีไฟ Ambient Light ให้มา เห็นไหมเปลี่ยนสีได้นะครับ แอร์นะครับก็จะอยู่ทางด้านข้างนะด้านหน้าด้านหลังมีพร้อมเลยนะครับคุณผู้ชมแต่พื้นที่เนี่ยคุณดูกว้างขวางสุดๆนะ ใช้คำว่า แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันถ้าชอบแบบ นั่งสบายๆไม่ซีเรียสนะครับผมว่าคันนี้มันนั่ง relax กว่าตัวเบาะ captain seat นะคุณผู้ชมแล้วก็สภาพสวยงามทั้งคันนะเพดานสวยๆเลยนะครับถัดมาไปดู feeling กันว่าการขับขี่เจ้า Alphard คันนี้สมบูรณ์หรือไม่เครื่องเกียร์ช่วงล่างพร้อมใช้ไหมตามผมมาครับ ไปครับทดลองขับ Alphard กันดีกว่า ก่อนอื่นเลยกล้องมองหลังก่อน ภาพใหญ่มากๆแล้วก็ชัดเจนนะครับแล้วก็ park sensor ก็คอยแจ้งเตือนเราด้วยนะ เดินหน้ากันดีกว่าครับ คือผมบอกงี้ Alphard มันเป็นรถที่แบบขับง่ายมากๆนะครับ ไป ขับง่ายแค่ไหนไปดูกันนะครับ อ่ะลองลูกระนาดก่อนเลยนะ ขอ tie-in ก่อนที่วิสารออโต้คาร์ของเรามีรถให้เลือกเยอะมากนะครับนอกจากรถตู้คันนี้เราก็ยังมีตัวที่เป็นไฮบริดด้วยนะสีขาวมี MG มี Commuter ตัวใหม่นะครับตัว All New นะครับมี Toyota Majesty นะครับ ผมมีให้เลือกเยอะมากๆนะครับอยากได้ Fortuner อยากได้ Mu X อยากได้อะไรติดต่อเข้ามาได้นะมีให้เลือกทุกรูปแบบเลยนะครับ ออกถนนกันครับ นี่ดูเลยนะครับ เห็นปะไม่กินเลนเลยนะคุณผู้ชม ขับง่ายขับสบายนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเนินสะพานนะครับมาดูช่วงล่างกัน ขึ้นไปเลย ช่วงล่างนิ่มๆเลยนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ ช่วงล่างสมบูรณ์ดีนะครับ การเปลี่ยนเกียร์ก็ smooth มากๆเลยนะครับ ลองเบรกลงสะพานเบรกเลยเนี่ย มีเนินอีกต่างหาก โอ้โหเงียบๆเลยนะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ดูนะพวงมาลัยหนักแค่ไหนนะครับ เห็นไหมครับมือเดียวก็เลี้ยวได้ เมื่อกี้มีรถพุ่งออกมาเลยนะครับอยู่ดีก็พุ่งนะแล้วมันเป็นทางโค้งด้วยอันตรายจริงๆนะครับ ต้องดูดีๆให้รถโล่งนะถ้าคุณผู้ชมขับออกมาจาก จะเลี้ยวออกมานะครับแล้วก็มันอยู่ตรงทางโค้งนะบางทีแบบ มองไม่เห็นก็ตุ้มเลยนะครับอันตรายนะครับต้องรอว่างจริงๆเราค่อยออกนะครับ ดูนะนี่เลี้ยวด้วยมือเดียวนะครับ คุณผู้หญิงขับได้ผมบอกเลยเราจะเห็นว่า มีแบบคุณแม่นะครับไปส่งลูกนะครับตัวคนเดียวนะครับก็ขับเอาผาดขับเวลไฟนี่แหละไปส่งได้เพราะว่าพวงมาลัยเขาเบานะครับ ลองเร่งดูนิดๆแล้วกันนะครับ โอ้นิ่มๆเลยคุณผู้ชม นิ่มๆเลย แล้วก็ตัวน้ำมันล้วนเวลาขับแบบ150 160ผมบอกเลยนะว่าสบายๆเลยนะครับขับได้นะ ขึ้นคอสะพานด้วยความเร็ว100นิดๆเนียนๆเลยครับ ช่วงล่างดีจริงๆอัตราเร่งก็ดีเกียร์ก็สมบูรณ์นะครับ เปิดไฟเลี้ยวเปลี่ยนเลนหน่อยนะครับเป็นเส้นปะเปลี่ยนได้นะครับ โอเคชะลอนะครับเตรียมตัวจะเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวแล้วนะครับ ก็ลองให้ดูหมดเนาะเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์หมดนะ รถ feeling ดีครับนั่งอยู่สูงด้วยมองเห็นได้ไกลนะครับ นี่ขนาดจริงๆแล้วผมปวดแขนด้วยนะคุณผู้ชมนี่คือผมปวดแขนอยู่นะ ไปแข่งแบดมินตันมานะครับ ยังอาการยังไม่หายดีสมบูรณ์นะครับ โอเค เบรกฟึบนะครับ สรุปให้ว่ารถสมบูรณ์น่าใช้ feel ดี เป็นมิตรกับครอบครัวมากๆ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังท้ายคลิปอีกหนึ่งทีแล้วกันครับคุณผู้ชมตามผมมาครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเจ้า Toyota Alphard คันนี้ก็ต้องบอกเลยนะ ถ้าใครไม่อยากได้ตัวไฮบริดอยากได้ตัวน้ำมันล้วน คันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ และรถสีดำใช้ได้ในทุกโอกาสด้วยออกงานก็ได้รับส่งลูกก็ได้ ไปเที่ยวกันก็นั่งแบบสบายๆนะครับ ถ้าใครสนใจทดลองขับนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปมาจนถึงช่วงท้ายคลิปนี้รบกวนช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ หารถอะไรหรืออยากคุยกันคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อน และคุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ